สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ Facebook TikTok YouTube IG นะคะสามารถสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ KMM-TH ได้เลยนะคะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ KMM-TH นะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะตอนนี้สมัครสมาชิกได้2แบบนะคะจะเป็นสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะแล้วก็จะเป็นลงชื่อเข้าใช้งานผ่าน Google ก็กดตรงนี้นะคะ ของเราจะพาไปสอนวิธีการสมัครสมาชิกผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ ค่ะอันแรกนะคะจะเป็นชื่อเข้าใช้งานนะคะให้กรอกชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะแล้วก็อีเมลนะคะชื่อจริงค่ะนามสกุลค่ะแล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดของ TikTok นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เรามาเลือกตรงที่หมวดหมู่นะคะแล้วก็เลือกตรงที่บริการของ TikTok นะคะให้เราหาข้างหน้าที่เป็น รูปของ TikTok นะคะก็จะได้ง่ายๆแล้วก็ นี่เลยค่ะหาคำว่าเพิ่มคนดูสตรีมสดนะคะของเราจะเลือกเป็น SB2 นะคะ แล้วก็เป็นรหัส505306นะคะผู้ชมสตรีมสด TikTok 15 นาทีนะคะเราจะเลือกอันนี้เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะมาใส่ในช่องลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok ที่เราจะทำการปั๊มไลค์นะคะของเราจะปั๊มไลค์ของคนนี้นะคะเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์นะคะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่300ไลค์นะคะ300คนดูไลฟ์สดนะคะนี่เลยค่ะค่าบริการเพียง16 บาทนะคะเราก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือค่ะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดคนดูไลฟ์สดนะคะไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็มีบริการค่ะลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะรอดำเนินการค่ะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีสแกน ผ่าน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นแนบสลิปนะคะทุกธนาคารค่ะแล้วก็จะมีเป็นอั่งเปา wallet นะคะแล้วก็จะเป็นชิวเพย์นะคะแล้วก็จะเป็นคริปโตนะคะอันนี้นะคะก็เลือกได้เลยนะคะของชิวเพย์นะคะก็สามารถเข้าเลือกได้นะคะว่าจะเป็นสแกน QR code นะคะ True Money Wallet นะคะแล้วก็เป็น K Plus อะไรอย่างนี้เลือกได้หมดเลยนะคะสามารถเลือก ได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริการนะคะต่างๆนะคะสามารถเลือกได้ตรงนี้เช่นกันนะคะนี่นะคะแล้วก็ดูรหัสได้อะไรได้นะคะคำอธิบายสามารถดูได้ ตรงช่องทางนี้เหมือนกันนะคะทางซ้ายมือนี้นะคะคำว่าบริการค่ะ นี่เลยค่ะต่อไปนะคะเราจะพาไปดูวิธีการ แนะนำเพื่อนนะคะช่องทางการหารายได้นะคะให้กดตรงคำแนะนำเพื่อนนะคะ นี่เลยค่ะก็จะมีเป็น ลิงก์นะคะ ให้เรานำคัดลอกลิงก์นี้นะคะ ส่งให้เพื่อนนะคะ ถ้าหากมีการเติมยอดนะคะ เติมเงินนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ 5% นะคะ อัตราค่าแนะนำการ อัตราการแนะนำนะคะ ได้อยู่ที่ 5% นะคะ นี่เลยค่ะ ถอนขั้นต่ำได้ 100 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีบอกนะคะ การเยี่ยมชมการสมัครนะคะ สามารถดูได้หน้านี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นตั๋วช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือเลือกตรงทางซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ เป็นตั๋วช่วยเหลือค่ะ ตรงนี้นะคะ เราเจอปัญหาอะไรนะคะ เราก็เลือกเรื่องไปนะคะ ว่าเจอเรื่องอะไร แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะ ใส่ไปด้วยนะคะ จะได้แอดมินจะได้ติดต่อกลับรวดเร็วนะคะ เราก็จะเป็น เลือกปัญหานะคะ เจอปัญหาอะไรก็เลือกตามนี้นะคะ เราก็จะเป็นตรงนี้เป็นพิมพ์ข้อความค่ะ เจออะไรหรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถพิมพ์ข้อความใส่ในนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็นแนบรูปก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางซ้ายมือเช่นเดิมนะคะ แถบซ้ายมือนี่เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลย ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการเติมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ประวัติการเติมนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็ติดต่อผ่านช่องทางการ LINE ได้นะคะ นี่นะคะ ช่องทางติดต่อแอดมินทาง LINE นะคะ หรือจะเป็นทางตั๋วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เลือกช่องติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น อ่านก่อนนะคะ เป็นคำสั่งซื้อนะคะ อ่านก่อนสั่งซื้อนะคะ เป็นรายละเอียด การสั่งซื้อของเรานะคะ เวลา ตัวไหนมีปัญหาหรืออะไรยังไงนะคะ สามารถอ่านตรงนี้ได้เลย อย่างเช่น นะคะ อย่าวางลิงก์นะคะ ซ้ำกันหรือสั่งซื้อซ้ำกันที่เป็นลิงก์หรือบริการเดียวกันนะคะ อย่าสั่งซื้อซ้ำนะคะ จะทำให้ออเดอร์ล่าช้าอะไรอย่างนี้ในนี้มีเขียนหมดเลยนะคะ อ่านก่อนสั่งซื้อนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างก็ได้นะคะ ติดต่อ ตั๋วนะคะ ช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นติดต่อแอดมินก็เลือกตรงนี้ได้นะคะ
ก็ขึ้นรัวๆเลย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคนดูก็ขึ้นเป็น 221 แล้วนะคะ
อ้าวไปดู
แล้วก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
มันมีแต่ต่างประเทศนะมีแต่ฝรั่ง